สวัสดีครับป้าวันครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
ป้าวันครับสวัสดีครับ
ค่ะ ป้าวันสวัสดีค่ะ
ป้าเพิ่นชื่อป้าวันครับผมแต่ว่าหลายคนหลายท่านชาวบ้านอาจจะเอิ้นเพิ่นว่าญาหนองแย้มเนาะครับผมเนาะนี่ครับผมหนองแย้มตัวเป็นๆอยู่กับญาล่ะนี่ละผู้นี่ละบอกเลขถือ เอฟ ซี เคยบอกว่าไปติดตามหนองแย้มแหน่ว่าซั่นนี่ละคนนี่ละครับผมงวดนี้สิมาบอกสู่ฟังว่าเพิ่นได้เลขหรือยังบอกญาหรือยังเดี๋ยวไปฟังเนาะครับผมเนาะเพิ่นบอกแล้วบ่อันป้าวัน
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นจับลอตเตอรี่ได้ให้
อ๋อจับลอตเตอรี่ให้
อืม
อืม
จับลอตเตอรี่
ทุกครั้งที่เพิ่นเพิ่นบอกป้าวันนี่เพิ่นจะบอกว่าเป็นความฝันบ่หรือเพิ่นว่าคิดเว้าขึ้นมาเอง
อืม จักกันว่าฝันแล้วบ่น้องแย้มฝันแล้วบ่ฝันแล้วเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็บอกเลยนะ
ครับงวดนี้เพิ่นฝันว่าจังไดป้าวัน
งวดนี้จักฝันว่าจั่งใดบุนี่
น้องแยมฝันว่ายังไงลูก
เอาพูดสิ
อืมฝัน
มันไม่ได้เลข
ฝันว่าได้เลขใครเอามาให้หนู
ถามบอก
เขาขาย
เขาขายเขาขายเขามาบอกหนูใช่ไหมอื
จ้า
มเขาบอกตัวไหนลูก
ทอนทอง
สองสอง <laughs> แม่นอยู่บ่ป้าวันเพิ่นให้ป้าวันจับโอ้เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ป้าวันแม่นตัวนี้อยู่บ่
สอง
แม่นอยู่
อ๋อ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองสามตัว
สองสามตัว
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
สองสองสอง
จ้ะ
โอ้เลขเลขไอ้เลขน้องเปิ้นก็อยู่ในนี่เนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะอืมอ๋อส่วนมากเพิ่นเพิ่นคันบอกว่าวันนี้ส่วนมากเพิ่นสิว่าเพิ่นฝันแม่นบ่
ครับ
มันฝัน
ส่วนมากที่เพิ่นเคยบอกว่าวันนั้นเพิ่นสิฝันว่าเห็นผู้เฒ่าบ่หรือว่าเห็นจังใดหรือว่าแนวใดเพิ่นจึงบอกว่าเป็นตัวเลขได้
ฝันว่าเขามาบอกเลขนี่ล่ะมันก็ไปหาจับลอตเตอรี่
อ๋อ
นี่อันผู้เขียวมันถามว่าฝันแล้วบ่แย้มบ่บ่ฝันบ่งวดนี้บ่ฝันบ่จับดอกมันว่ามันก็บ่จับสองงวด
ครับ
อ๋อ
บ่ถือ
สองงวดบ่ได้จับ
งวด บ่บ่ได้จับบ่ถือ
ครับ
อ๋อ
งวดนี้ก็มาจับใหม่
อืม ครับ
คันงวดใดเพิ่นเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็สิบ่บอกเลย
บ่บ่จับบ่หยัง
อ๋ออืมแสดงว่ามีคนคล้ายๆว่ามันเข้าในจิตสำนึกของเพิ่นเนาะ
ครับ ครับแม่นมีเซนส์มีเซนส์
มาบอกในในความฝันเด็กน้อยมีเซนส์
บ่บอก
ครับ
อืมเป็นลูกของลูกชายเนาะ
จ้ะ
แย้ม
อืมเอาถามหยังไหนบ่าวแอม
อืม
สอง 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 สามตัวเนาะครับเนาะ
เอาวางนั่น
จ้ะ
อืม สองตัวนี่เพิ่นบอก เพิ่นเว้าออกมาบ่ครับ
ไว้
เพิ่นเว้าออกมาอยู่
ตัวใดครับ สองตัวเพิ่นเว้าตัวใดครับ
ถ่าย
สองสองนั่นติ
โอ้ สองสอง
จ้ะ
อืม
เว้าแต่อันเก่านั่นแหละ
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกยาสองสองแต่ว่าคนมาขายลอตเตอรี่จังซี่เพิ่นก็สิไปจับโลดเนาะเพิ่นก็บ่ได้รู้จักว่าเลขหยังแหน่อยู่ในหั้น
ไปจับโลด บ่
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยมันบ่มันก็สิดิมั่วไปเลยเด้นี่มันบ่มั่วไปเลยเด้
อืม
ค่ะยัง
มันไอ้นี่
แม่น
จับสองสองอยู่
เออยังจับถือบอกว่าเอาตัวนั้นตัวนี้มันก็บ่เอาเด้
อื ม
ครับ
ค่ะ
อืม
อยู่อนุบาลอยู่เนาะครับเนาะ ยังอยู่อนุบาลอยู่
จ้ะ
ช่วงพอเที่ยงมาถ่ายช่วงนั้นเพิ่นบอกอิหยังเนาะมันพลาดมันพลาดตัวท้ายนั่นล่ะ
อืม
พลาดหลักหน่วยนั่นล่ะ
แปดหนึ่งสี่บ่หรือหยัง
เออแปดหนึ่งสี่บ่มันออกอิหยังฮึตอนนั้นฮึ
ครับ
แปด
แปด หนึ่งแปด แปดหนึ่งสี่ออกแปด แปดหนึ่งสี่หรือแปดสี่หนึ่ง
เจ็ด
มันออกสี่สามบ่งวดนั้น
มันออกสี่สาม
แม่นแปดแปดสี่สามเพิ่นบอกแปดสี่
ครับ
ผิดตัวเดียว
หนึ่ง
งวดนี้เพิ่นแต่บ่ทัน
เออเพิ่นเพิ่นผิดตัวท้าย
ค่ะ
ได้จับลอตเตอรี่เพิ่นก็บอกอยู่ สามสี่สี่สามมันนะ
อ๋อตอนบ่ทันได้จับลอตเตอรี่
อืม
บ่ <laughs>
สามสี่
งวดนี้บ่ครับผม
สามสี่สี่สาม
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้
แต่ว่าเพิ่นจับให้นี่จับเป็นสองสอง
สองสอง
สองสอง
อ่าเอากันไว้นำในแอดมิน
สามสามสี่สามสี่
สามสี่
เออสามสี่สี่สามให้ เอฟ ซี
อื
กลับกันนำครับ
ม
แม่แกะออก แกะให้แน่
ใครนะมาบอกหนูน้องแยมใครบอกหนูนะสองสองนี่เป็นคนแก่หรือเป็นคนหนุ่ม
<laughs>
<laughs> ยังไม่ไปสี่ใจยาบัดนี้
อืม
เมื่อกี้นี่น้องบอกว่าน้องฝันว่ามีคนมาบอก
แอปแกะ ให้มา มายังแกะ
คนเขามาขายลอตเตอรี่หรือเป็นคนแก่เขามาบอกหนู
แอมแกะ ยังจะดูดเอา
ไปอั่นไปเสี่ยงเบิ่งแล้วโอ้ยฝันว่า
มาจะแกะให้อย่าไปดูดนะ
มีแต่แม่ยิงขึ้นรถรถปิกอัพจักรถคันใดบ่ได้เบิ่งป้ายทะเบียน
ยามเอาออกไปได้
ยาว่า ยาฝัน
ย่าฝัน
อ๋อ เอาเอาสองสองของน้องนี่ไปไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงเบิ่ง
ฝันว่ามีคนมาขึ้นรถเต็มหนึ่ง
เต็ม
มีแต่มียิ่ง
เออสามคนเด้แต่ว่า
แน่มียิ่งกับสามคนมันก็น้ำสี่ได้มียิ่งเนาะ
ครับ ครับผมแม่นครับ
อืม
คือได้เลยสี่สามก็ได้สามสี่สี่สาม
สี่สามสามสี่
ข้าแต่งหมด
แต่ว่าบ่ฮู้จักว่ารถคันไหน
บ่รู้จักว่ารถคันใด
อื
ครับ
มมันก็บ่มีมันก็บ่แม่นทะเบียนเนาะมันก็เอาตามที่เพิ่นว่าเนาะ
แม้แต่เขามาบอกกัน แม้แต่ที่แรกนี่ป้าวันแต่ที่แรกนั่น แต่ต่องวดนั่น
ครับ
เขาบอกเป็นโตเลยเด้จักมันสิเข้าบ่
อ๋อของความฝันของป้าวันเองแม่นบ่ครับ
เออ แม่น
อ๋อฝันว่าจังไดครับเอาลองเว้าให้ฟังแหน่
ฝันว่าเขามาบอกนั่น
ข้าวโฟม อีแม่คะโฟมเหรอ
หกแปดสี่
ออกไม่เป็นไรโฟม
คนคนทางใดครับผม
หกแปดสี่
ออกไม่เป็นไร
คนลักษณะจังได
คนจั่งใดล่ะบ่เห็นโตเดะแต่ว่าได้ยินแต่ความเว้าเขา
โฟมออกก็ไม่เป็นไร เออสวย
อืมได้ยินแต่เสียงเขาเว้ามา
เออเสียงเขาเว้ามา
มาก
เป็นเสียงผู้ชายเป็นเสียงแม่หญิงจังซี่
เรน
แต่
บ่ครับ
ดู
เสียงแหบๆแต่
เรนดู
เสียง
นี่มันเอา
มัน
แหบๆอืม
ไว้จุดพลุ
เขาบอกตัวใดก่อ
ก็บอกสองขุม
จุดไฟตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนเนี่ย
บอกตัวใดก่อครับผม
ก็บอกอัน
ใช่ไหมเออ
หกแปดสี่กับ
ใช่ แย้มแย้มอย่าไปหมุนแบบ
หกหนึ่งสี่
หกแปดสี่กับหกหนึ่งสี่
นั้นไม้
อืมแค่
ออก
อืม
นี้ล่ะ ก็เงียบไปเลย
ไม้ไปไม้มันตก
ก็
อ๋อ
ไม่ไม้มันตกก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ลุกขึ้นมาเขียนไว้จำแม่นเด้
อื
เขียนไว้หยัง
ครับ
มจำได้เลย
จำได้
หกแปดสี่กับ
อืม
จักมันสิเข้าหรือบ่
หกหนึ่งสี่
ลองเบิ่งเนาะ
ได้ยินแต่เสียง
ครับ
ได้ยินแต่เสียง
ฮ้วยได้ยินแต่เสียงบ่เห็นตัวก็ผีเท่านั้นแหล้วเนาะ
อืม เขามีแต่ผีนั่นแหล้วเขามาเว้ามาโสกัน
ครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
เสียงก็ทรงผู้ชายนั่นล่ะแต่ว่า
ครับผม
มันบ่เห็นโต
อืมเพิ่นมาบอกตั้งแต่ต้นวีคพู้น
ต้นวิกพู้น
อืม หกแปดสี่หกหนึ่งสี่
ครับ
สองชุดนะครับผม ที่เขามาบอกป้าวัน แต่ว่าตัวเลขของน้องแย้มที่หลายๆคนเคยบอกให้พ่อเที่ยงมาติดตามนี่เพิ่นบอกสองสองเด้อครับผมสองสองแล้วก็จับลอตเตอรี่ให้ย่านำสองสองแต่ว่าสามสี่นี่เพิ่นเคยบอกกับย่าอยู่แต่เพิ่นบ่ได้จับลอตเตอรี่ให้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองแต่ว่าย่าเพิ่นเอาไปเสี่ยงครับผมสามสี่นี่เอาไปเสี่ยงเอาเอาสองสองไปเสี่ยงแน่เนาะ
เอาสองสองไปเสี่ยง สองสองไปเชียง
แล้วฝันว่ามีแม่ยิ่งขึ้นรถสามสี่คนครับผมแต่ว่าบ่ฮู้จักว่าทะเบียนรถหยัง
นุ่งแต่เสียน นุ่งเสียดำเบิดทุกคน
โอ้
โอ้
สุดด
ชุดดำเบิดสามคนน่ะ
อื
แต่ข่อยบ่ได้ขึ้นน้ำโมก็ยืนอยู่ทางนอก
ม อืม
แต่เข้าขึ้นเบิดก็ไปนั่ง
แม่ยิ่งก็น้ำสี่คนสามคนก็สามสี่ตรงเป๊ะคือน้องเคยบอกเนาะ
ำครับ ครับผม
เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเรื่อง
เนี่ยจะจะพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม
โศกไงโศกไง
ก็ติดตามให้นี่ล่ะ เอฟ ซี ก็หลายคนหลายท่านอยู่เคยบอกว่าเที่ยงอยู่ว่ามาติดตามตัวเลขน้ำประวันน้ำอันน้องแย้มแน่ว่าซั่น
ครับ
พอเที่ยงก็พยายามมาอยู่แต่ก็มันก็เนื่องด้วยภารกิจแต่ละคนเฮาเนาะบางครั้งมาเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นก็ออกไปไร่ไปสวนจังซี่ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ด หัวเฮ็ดสวนนำครับผมเนาะ อ่ะบ่าวแอม
ครับ ตัวเลขครับคุณป้า
เอาให้ประวันยกให้ เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งในเด้อนี่เด้อครับผมท่านผู้ชม ไผมาค่อยแคปเอาหันมาหาผมพี่ประวัน
ครับผม เอฟ ซีเนาะ
นี่ครับผม
ขอให้มีโชคใหญ่ครับสอง
<laughs> เออเอาให้น้องให้น้องแยมเป็นคนถือก็ได้นี่
แปด
นี่ครับผม
หรือว่าหกหนึ่งสี่ครับ
อย่าบังหน้าที่แหละคนเสีย
หนึ่งยังเป็น
สองสองกับสามสี่นี่เป็นตัวเลขของน้องแย้มบอกญาเนาะครับผมเนาะส่วนประวันเองฝันตั้งแต่ต่องวดต่อวีกผมครับผมว่ามีคนมาบอกครับผมเสียงแหบๆคล้ายเสียงผู้ชายหกแปดสี่กับหกหนึ่งสี่ไผมักชุดใดตัวใดลองพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงมาติดตามให้เด้อครับผมติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมสุดท้ายนี่ให้ท่านผู้ชมท่านใดของเบิ่งคลิปนี้ให้ถูกสามตัวตรงๆสองตัวจังๆเดี๋ยวมีเงินมีข้ามกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าอย่าฝ่าไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีพึ่งหนองฉางขอบคุณป้าวันหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบใจน้องแยม
ชมมัน
โอ้หมอหมอตั้งกลุ่มตั้งบ้านโรงเรียน
เพิ่นเป็นหมอดู
เพิ่นก็ดูคิวอีหลีเด้เพิ่นดูอือดูคิว
ดูคิ้ว เพิ่นว่าจังไดก่อ
เพิ่นว่ามึงสิถูกเลขเพิ่นว่าคันมึงบ่ถูกแล้วคัน บ่ถูกแล้วเอาอัน เหยียบขี้มาทาปากกูโลด
โอ้กล้ารับประกันว่านั่น
<laughs> ประกันปานนั้นจักสิซื้อตัวใดได้ว่า เออ
บ่ส่วนตัวว่าวันซื้อหรือยังหรือว่าเอาแต่ตัวเลขน้องแย้มนี่บ่
บ่ทันได้ซื้อหยังเพิ่น
โอ้เอาแต่ตัวเลขน้องแย้มนี่
อ่า
สอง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 
อืม
สองสามตัว
ครับ
แต่ว่าคิดว่าคันประวันนี่สิคิดว่าสิซื้อตัวใดเอาลองลองลองบอกส่วนตัวเจ้าของเบิ่ง
จักสิซื้อตัวใดบ่ล่ะบ่รู้
นี่ว่าได้คิดเลยบ่
บ่ทันได้คิด
หมายมันก็สิถือตัวเลขน้องแย้มนี่แหล้วอาจารย์ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าก็บ่ถือก็เอาเหยียบขี้มาทาปากโอ้เพิ่นเป็นคนดูเป็นหมอดูแม่นแม่นบ่
โอ้ เพิ่นว่าคิวติ
อ
หมอดูเพิ่นบือกเพิ่นบอกตัวใดก่อนนะครับ
ม
หมอดูเพิ่นบอกเพิ่นว่าอั่น
ตัวใด
มึงนี่สิถูกเลขเพิ่นว่า นี่บ่าวก็อยู่นำคือกัน
อืม
คันบ่ถูกนั่นเอาเหยียบขี้มาทาปากกูโลดเพิ่น
ครับ
อืมงวดนี้
งวดนี้ว่า
อื
อืม
เพิ่นว่า
ม แต่เลขที่บอกมานั่น แปดหกสี่กับแปดหนึ่งสี่ สองสองสามสี่นี่ประวันมักเลขตัวใดหลายกว่าหมู่ มีบ่จักตัวบ่ที่ที่ชื่นชอบหลายกว่าหมู่
ก็มีแต่หกสี่แหละ
โอ้ประวันมักหกสี่
หกสี่
อ๋อ แปดหกสี่ครับผมหกสี่เนาะ
สมมติตัวเลขไหมนะ
อืมลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม
หกสี่กับแปดสี่
อ่า อ๋อคล้ายๆว่าตัดเอาในหันนะ
ตัดเอาอยู่ในนี้
อ่าหมุนในหกแปดสี่นั่น
ครับ
หมุนเป็นหกสี่หรือว่าแปดสี่
ครับ
อืมประมาณนี้
อืม
ก็สิซื้อเลขน้องแย้มนำ
น่า
อืม
อ่าถือน้องแยมมาแล้วนี่
บ่ซื้อจังไดล่ะเอาเพิ่นจับให้ล่ะเนาะ
นี่น้องแยม น้องแยมเพิ่นบอกสองสองกับสามสี่เนาะครับเนาะ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา